เฮ้ยมะตูมจิ้มแก้ม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสอยมะตูมนะคะ เพื่อจะเอาไปทดลองทำมะตูมเชื่อมดู เขาก็มีวิธีทำต่างๆนะ แต่ว่าเรายังไม่เคยลองทำแต่ว่า เดี๋ยวเราจะกลับไปทำดู แตกเลย เดี๋ยวไปติดตามดูกันนะคะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง โอเค ร้อนมาก บาย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Chick Chick Channel ของเราจะชวนเพื่อนๆมาทำมะตูมเชื่อม นี่ เราได้มะตูมดิบมานะคะ โดยปกติแล้วเขาจะใช้มะตูมดิบในการทำมะตูมเชื่อมนะคะ ก็แต่ว่าวันนี้เราจะลองใช้มะตูมห่ามดู เพราะว่าตอนนี้มันเป็นฤดูที่มะตูมห่ามแล้ว ดูว่ามันจะ work ไหมนะคะ ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ลองทำดู ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะปอกเอาเปลือกมะตูมออกก่อนนะคะ เฮ้ย หลุดมือ แค่ปอกมะตูมก็ไม่ง่ายเลยนะคะ ค่อนข้างยากนะ ยากอะ่ะ ยากอะ่ะ ถึงว่าเขาขายแพง มันทำยากนี่เอง หรือว่ามันยากเพราะว่าเราทำไม่เป็น เรานึกว่าจะง่ายนะ นี่ขั้นแรกปอกมะตูมยังยากเลย ปอกเปลือกเสร็จแล้ว ผ่า แคะเมล็ดทำความสะอาดแล้ว เราจะเอาเขาลงไปแช่ในน้ำปูนนะคะ ประมาณ 3 ชั่วโมง เพื่อจะให้เขาเกิดการรัดตัว เวลาที่เราเชื่อมเขาจะได้ไม่แตกนะคะ แช่เสร็จทิ้งเลยค่ะ นำมะตูมไปต้มน้ำให้สุกนะคะ เมื่อต้มสุกแล้วเราก็นำมะตูมที่ต้มแล้วมาผึ่งให้หมาดๆแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำมะตูมที่ต้มสุกแล้วนะคะ ลงมาเคี่ยวในน้ำเชื่อม และทิ้งไว้จนลืมเลยนะคะ ทิ้งไว้จนน้ำตาลงวด แต่ว่าเราทำสูตรหวานน้อยนะคะ ใช้อัตราส่วนน้ำตาล 1 กิโลกรัมต่อมะตูม 1 กิโลกรัม เราจะเคี่ยวทิ้งไว้บนเตาถ่านแบบนี้นะคะ หน้าตาใช้ได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้จนกระทั่งน้ำเชื่อมงวดเลยนะคะ ให้น้ำเชื่อมแห้งไปเลย น้ำเชื่อมผุดขึ้นมาเป็นฟองๆแบบนี้ แปลว่าใกล้เสร็จแล้วนะคะ มีความเหนียวแล้ว หน้าตามะตูมเชื่อมก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาใช้ได้อยู่นะ นี่คือต้นมะตูมนะคะ อายุประมาณ 25 ปี มีพนักงานสอยมะตูมด้วยนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะสอยมะตูมไปทำมะตูมเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเราจะสอยมะตูมไปทำมะตูมเชื่อมไม่รู้จะยังทำได้หรือเปล่า เพราะว่าค่อนข้างแก่ จริงๆแล้วเขาใช้มะตูมดิบ แต่อันเนี้ยหามละ ลองดู โอเค โอเค